มีอะไรร้อนๆดื่มไหมคะ
หน้าหนาวปีนี้น้องรอพี่อยู่บนดอยน้องแอบใจน้อยคอยพี่กลับมา บนดอยปีนี้เขาบอกว่า4 องศา คอยพี่กลับมา มาบอกรักกันบนดอย
ร้อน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 
หนึ่ง สอง สาม สี่
ทะเลทุกปีน้องมีพี่อยู่ใกล้ๆปูจะแข็งแค่ไหนพี่แกะให้ทุกคำหมึกซาชิมิที่วาซาบิคำคำ จะหวานเปรี้ยวหรือเผ็ดนำ ก็คิดถึงพี่ทุกจาน ปะ ปะดะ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 ดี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 
ยังหิวอยู่เหรอลูก ข้าวอยู่ไหมนี่
ขอบคุณค่ะ ล่องแพปีนี้น้องยังไม่มีคนจอย นางตาละห้อยห้อยขาจิบชา ลำธารปีนี้น้องมีเพื่อนแค่ปลา เมื่อไหร่พี่จะมา คุยกับปลาด้วยกัน รอ คอยน้องคอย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 พี่กลับมา อย่านานกว่านี้น้องใจไม่ดีแล้วนะ รอพี่กลับมา ให้รู้ว่ายังคงคอย ทุกคน รอ คอยน้องคอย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 พี่ กลับมา อย่านานกว่านี้น้องใจไม่ดีแล้วนะ รอพี่กลับมา มาเที่ยวเถอะนะ อยากเจอ ยิ่งไป ยิ่งให้
แถมให้นะคะ
ขอบคุณค่ะ ยิ่งสุขใจกว่าที่เคย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม Amazing Thailand